สวัสดีค่ะ 你好 xin chào สบายดี Good morning children พบกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูนิดหน่อย ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ Today is Wednesday. Today is Wednesday. วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วยที่ สิบเจ็ด นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเจ็ด หน่วยสัตว์น่ารัก ก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้กันค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง ชื่อสัตว์ที่หนูรู้จัก สอง สัตว์แต่ละชนิดต่างกัน สาม อาหารและที่อยู่อาศัย สี่ ประโยชน์ของสัตว์ และ ห้า การดูแลสัตว์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนเมื่อวานนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์สัตว์โทษทีค่ะลูก สัตว์แต่ละชนิดแตกต่างกัน สัตว์แต่ละชนิดแต่ละตัวมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้ไปแล้ว เป็ดก็แตกต่างกับไก่ใช่ไหมคะ หมูแมว พวกนี้แต่ละชนิดแต่ละตัวมีความแตกต่างกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและที่อยู่อาศัยสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับพืช พบได้ทั่วไป ทั้งในป่า ในแม่น้ำ บนภูเขา แม้กระทั่งในบ้านของเรา สัตว์แต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างลักษณะ ที่อยู่อาศัยและการกิน การหายใจ และการเคลื่อนที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ เรามาดูค่ะ อาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ตัวแรกก็คือ เป็ดนั่นเอง เป็ด อาศัยอยู่ในเล้า อาหารหลักของเป็ดคือ ปลา เป็นอาหารประเภทโปรตีนที่จำเป็นสำหรับเป็ดที่ต้องผลิตไข่ รองลงมาก็คือ ข้าวเปลือก เปลือกหอย และผักค่ะ อาหารและที่อยู่อาศัยของไก่ก็คือ ไก่จะอาศัยอยู่ในเล้า อาหารของไก่ก็คือ อาหารหลายๆอย่างหลายชนิดผสมกัน เช่น ปลายข้าว รำ ข้าวโพดป่น ปลาป่น ข้าวเปลือก กากถั่ว กากมะพร้าว หรือหัวอาหารไก่ที่เป็นอาหารสำเร็จรูป ชนิดเม็ดหรือชนิดผง มีหอยป่น ผสมเกลือป่น ตั้งทิ้งไว้ให้ไก่กินตลอดเวลา ให้หญ้าสดใบกระถินหรือผักสดให้ไก่กินทุกวันได้ค่ะ ต่อไปค่ะ อาหารและที่อยู่อาศัยของสุนัข สุนัขทุกวันนี้คนเรานิยมเอามาเลี้ยงในบ้าน ทำบ้านเป็นบ้านสุนัขใช่ไหมคะ บางสัตว์บางตัวไม่มี เจ้าของก็จะอยู่ในกรงใช่ไหมคะ เจ้าของอาจจะเลี้ยงไว้ในกรงนะคะ อาหารของสัตว์ที่ของสุนัขก็คือเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารสำเร็จรูป แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบบ้านๆเราก็จะเป็นพวกกระดูกเศษอาหารพวกนี้สุนัขก็ทานได้นะคะ ต่อไปค่ะ อาหารและที่อยู่อาศัยของแมว แมวนะคะก็จะมีบ้านอยู่ ทุกวันนี้คนมีเงินเขาจะเลี้ยงแมว สร้างคอนโดเป็นชั้นๆให้แมวอยู่นะคะ ให้แมวอยู่ในบ้าน หรือทำบ้านหรือทำกรงเหมือนสุนัขอยู่ที่บ้านได้ค่ะ อาหารของแมวก็คืออาหารสำเร็จรูป แต่ถ้าเราเลี้ยงที่บ้านเราแบบบ้านๆเราก็ให้กินก้างกิน เศษอาหารที่เหลือจากเราทานได้ค่ะ สัตว์ต่อไปนะคะ อาหารและที่อยู่ของหมู หมูนะคะ คนเรานิยมมาเลี้ยงใช่ไหมคะ จะอยู่ในกรงในคอกของมันนะคะ เขาเรียกว่าเล้าหมูใช่ไหมคะ เล้าหรือกรง หมูส่วนใหญ่จะทาน จะกินอาหารสำเร็จรูปเป็นอาหารเม็ด ผสมกับพวกหัวปลี เศษผักเศษพืชของเรานะคะ ทำให้หมูอ้วนท้วน แล้วก็เจริญวัยเต็มที่นะคะ ต่อไปค่ะ อาหารและที่อยู่ของกบ กบทุกวันนี้คนเรานำมาเลี้ยงในบ่อใช่ไหมคะ ทำบ่อให้กบอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปกติถ้าตามธรรมชาติกบก็จะอยู่ในหนองน้ำในบึงนะคะ อาหารของกบก็คือ กบก็จะกินอาหารสำเร็จรูปหรือกินกุ้งปลาสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ในน้ำค่ะ ต่อมาค่ะ อาหารและที่อยู่อาศัยของนก นกทุกวันนี้ก็จะส่วนมากคนเราก็จะเอามาเลี้ยงนิยมเลี้ยงใช่ไหมคะ นกแก้วนกต่างๆที่ทุกคนเขาชื่นชอบ ผู้คนที่คนที่เขาชอบเขาก็จะซื้อนกมาเลี้ยงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีรังนกให้แบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นบ้าน บ้านของนก แต่ถ้านกธรรมชาตินะคะ ก็จะอยู่ในรังหญ้าแบบนี้อยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ อาหารของนกก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปเป็นเม็ดๆ หรือหนอนเมล็ดพืชต่างๆนะคะ ที่นกอยู่ตามธรรมชาตินกเขาจะสามารถจิกกินได้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่าต่อไปอาหารและที่อยู่ของวัว วัวนะคะเขาก็จะเลี้ยงเป็นโรงเรือนหรือเป็นฟาร์มใช่ไหมคะเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ จะเป็นฟาร์มนมใช่ไหมลูกเป็นฟาร์มนมเขาเรียกว่าโคนมใช่ไหมคะเขาก็จะเลี้ยงแบบนี้หรือเป็นวัววัวที่นำมาขายก็วัวพันธุ์ต่างๆก็จะเลี้ยงแบบนี้เหมือนกันจะมีรางไว้ใส่หญ้านะคะวัวก็จะกินอาหารสำเร็จแล้วก็ทานหญ้าเหมือนกันนะคะบางคนเขาก็จะเอาอาหารกับหญ้ามารวมกันมาผสมให้ให้วัวทานนะคะเพิ่มน้ำนมเพิ่มเนื้อเพิ่มให้วัวเจริญพันธุ์เต็มวัยค่ะ และก็เด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและที่อยู่ของสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะไปทบทวนนะคะเรามาดูในความเป็นจริงธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิดอยู่ยังไงนะคะเรามาดูคุณค่าพระวรสารค่ะคุณค่าพระวรสารในวันนี้ก็คือความรักความเมตตาใช่ไหมคะเราต้องมีความรักต่อสัตว์มีความเมตตาต่อสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ สำหรับการเรียนการสอนนะคะในวันนี้เกี่ยวกับอาหารและที่อยู่ของสัตว์ก็จบเพียงเท่านี้แต่ครูหน่อยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำหนึ่งหน้านะคะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าเป็นหน้านี้นะคะเป็นการบวกแนวนอน หลักหน่วยอยู่หลังนะคะหลักสิบอยู่หน้า หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะตัวนี้คือหลักหน่วยนะคะ หน่วยกับหน่วยบวกกันนะคะจะสังเกตได้ว่าหน้านี้หลักหน่วยทั้งหมดจะเป็นเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์เด็กๆเขียนเลขศูนย์ไว้ข้างหลังเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหลักหน่วยอยู่หลังต่อไปหลักสิบจะอยู่ข้างหน้า หลักสิบจะอยู่ข้างหน้าเวลาที่เราบวกเราจะบวกด้านหลังก่อนนะคะเรียกว่าบวกแนวนอนนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์เด็กๆก็ใส่ศูนย์ลงไปข้างหลังใช่ไหมคะต่อไปหนึ่งบวกสองนะคะเอาเลขที่มากไว้ในใจสองไว้ในใจชูหนึ่งขึ้นมาสองแล้วก็สามนะคะคำตอบก็คือ สามสิบนั่นเองต่อไปค่ะ เด็กๆเขียนเลขศูนย์ไว้เลยนะคะอันนี้คือเพราะว่าทุกตัวมันเป็นศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมคะหลักหน่วยใช่ไหมเด็กๆมาบวกแค่หลักสิบข้างหน้าพอนะคะสามบวกหนึ่งเอาสามไว้ในใจชูหนึ่งขึ้นมาสามแล้วก็สี่นะคะเด็กๆเขียนสี่ไว้ข้างหน้าคำตอบก็คือสี่สิบนะคะตัวต่อไปค่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะคะสี่บวกสองหรือสองบวกสี่เอาตัวที่มากไว้ในใจ สี่ไว้ในใจ ชูสองขึ้นมาสี่แล้วก็ห้าหกนะคะคำตอบก็คือ หกสิบอ่ะครูหน่อยจะทำให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สี่กับหนึ่งบวกกันเอาสี่ไว้ในใจชูหนึ่งขึ้นมาสี่แล้วก็ห้าค่ะคำตอบคือ ห้าสิบที่เหลือนะคะให้เด็กๆไปทำแล้วก็ทำมาส่งครูหน่อยด้วยนะคะอย่าลืมเวลาที่เราทำความดีทำการบ้านส่งคุณครูนะคะต้องถ่ายรูปเด็กๆส่งมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปการเรียนการสอนวันนี้นะคะเกี่ยวกับอาหารและที่อยู่ของสัตว์ครูหน่อยขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ